นี่คือสิ่งสำคัญที่เรายังอยู่ด้วยกัน สิ่งอื่นใดนั้นมันยังไม่มาถึง บอกได้แค่นี้ จะรักหมดทั้งใจที่มี ให้มันตราตรึง อยู่ในใจเพื่อไปถึงวันลาจาก อะไรครับเนี่ย
เหนื่อยยังเหนื่อยยังเหนื่อยยัง เออ
พอแล้ว
อ่ะ
เรามาทำไมเยอะๆเนี่ย
ขอบคุณเท่าไหร่เนี่ยกี่คนเนี่ย
3,300
3,300 คนนะคะ ก็ฝันดีนะคะ คืนนี้ 4 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปใน YouTube แล้วกันนะคะ ไปกด subscribe ไว้นะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปมาให้ดู เท่านี้ก็พอค่ะ
ครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ฝันดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไว้มีโอกาสมาไลฟ์สดกันใหม่นะครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แต่จะเอจะ
อ่ะปิดท้ายเมย์
ปิดท้าย เบก็ว่าพี่ตรงตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่เคยได้พบกัน จนได้มาแสดงละครในตอนนั้น พี่โตก็ตกหลุมรักเบ แต่ตอนนั้นเบทะเลาะกับแฟน อ๋อ เอ้ ฟู เป็นสีน้ำตาให้พี่ตรงมาแค่ไหน ไปกินข้าวทุกวัน ทะเลาะกันทุกวัน โอ้ใจเอ๋ยทำไมหมด